Audio Jungle.
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้ นางมนัสเนตรดิตปาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ สานสัมพันธ์เครือข่าย ทู บี ดับเบิล วัน จังหวัดพิจิตร ณ ห้องประชุมหลวงพ่อเพชรชั้นสี่ ศาลากลาง จังหวัดพิจิตร โดยมีนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม ปลัดจังหวัดเป็นประธานในการประชุม และในวันเดียวกัน ได้มอบหมายให้ นายพานุกิจแสงจันทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมทั้งนางสาวณัฐินันท์พิทักษ์นาคตระกูล นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงาน เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน และชี้แจงภารกิจของหน่วยงาน ให้อาสาสมัครแรงงานเพื่อปฏิบัติงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน ยี่สิบหก คน ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร และบ้านคุณประสิทธิ์ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร ได้มอบหมายให้ นางบัวขาวสมทวิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมเตรียมความพร้อม ผู้ทำหน้าที่ประเมินผลคะแนน สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ทำหน้าที่ประเมินผลคะแนน ในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานเดียวกัน ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ กรุงเทพมหานคร โดยมีนางวัชรีมากหวาน ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการ เป็นประธานในพิธี และในวันเดียวกัน ได้มอบหมายให้ นางมนัสเนตรดิตปาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าว เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน ในห้วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพิจิตร ชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดพิจิตร โดยมีนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยม ปลัดจังหวัดพิจิตรเป็นประธาน ต่อมาได้มอบหมายให้ นายพานุกิจแสงจันทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงาน เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน และชี้แจงภารกิจของหน่วยงาน ให้อาสาสมัครแรงงานปฏิบัติงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน ยี่สิบ คน ณ ศูนย์ฌาปนกิจอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร และบ้านคุณบุญมีอำเภอวังไสภูล จังหวัดพิจิตร และในวันเดียวกันได้มอบหมายให้นางสาวหทัยวาดวันชัย นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ ความจำเป็นและความเหมาะสม ณ ห้องประชุมอาคารฝึกอบรม สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพิจิตร โดยมี นายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้ นางมนัสเนตรดิษปาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงาน เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน และชี้แจงภารกิจของหน่วยงาน ให้อาสาสมัครแรงงานปฏิบัติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน ยี่สิบสี่ คน ณ ศูนย์กีฬาเทควันโด อำเภอสักเหล็ก จังหวัดพิจิตร และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทับค้อ จังหวัดพิจิตร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวเกษรเกิดหลำ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้ นางสาวหทัยวาดวันชัย นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมอาสาสมัครแรงงาน เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงาน และชี้แจงภารกิจของหน่วยงาน ให้อาสาสมัครแรงงานปฏิบัติงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน สิบสอง คน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบึงนาราง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร เวลาต่อมาได้มอบหมายให้ นางบัวขาวสมทวิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้ารณรงค์ประชาสัมพันธ์ ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ ให้แก่กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ในเขตอำเภอวังไซพูน จังหวัดพิจิตร จำนวนสองแห่ง